สวัสดีครับ วันนี้ PK มีดาบลำปางนะครับ ดาบตาเต่าลำปางปี 2500 มาให้ชมหนึ่งเล่มนะครับ แต่ว่าเป็นเหล็กตีทบนะครับ อันนี้คือลายทบเนาะ นะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นปี 2500 ครับ เพราะว่ามันจะมีลายประมาณนี้นะครับ ซึ่งดาบปี 2500 เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเป็น ดาบที่ ระลึกบ้าง เป็นดาบลิเกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเล่มนี้นะครับเป็นดาบ ที่ใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ เป็นเหล็กตีทบ นี่นะครับ นี่เป็นลายทบนะครับนี่นะครับ ลายทบอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นลายทบนะครับ ด้านนี้ นะครับ เป็นการบอกว่ากรรมวิธีหรือกระบวนการหรือวัตถุดิบที่มาใช้เนี่ยเป็นเหล็กในยุคเก่านะครับ อาจจะโดนสร้างมาเพื่อให้ใช้งานนะครับ ซึ่งอาจจะเกิดในยุคเดียวกันกับ ดาบที่ระลึกก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้โดนสร้างมาเพื่อเป็นดาบที่ระลึกนะครับ เล่มนี้นะครับ แต่อาจจะเกิดยุคเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีความผิดประการใดนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าตอกลาย ตอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื้อเหล็กต่างกัน ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ชมกันเพื่อเป็นข้อที่เราจะได้ใช้ในการพิจารณานะครับ ว่าอย่าไปเหมารวมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลายแบบนี้แล้วจะเป็นดาบที่อย่าไปด้อยค่านะครับ ว่าเป็นดาบที่เป็นที่ระลึก หรือดาบลิเกอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นดาบที่ใช้งานจริงก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปดูที่ลายอย่างเดียวนะครับ ให้ดูที่เนื้อเหล็กกันก่อนนะครับ นี่ก็ดาบลำปางค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนี่กันแบบนี้ตาเต่าอย่างนี้นะครับ ฝังตอง1จุด ครับ เป็นเหล็กตีทบนะครับ ให้ชมกันเนาะว่า อย่าเพิ่งไปตัดสินกันที่ลายนะครับ นี่ลายอย่างนี้บางคนเห็นลายปุ๊บบอกเลยบอกว่าเป็นดาบที่ระลึก ไม่ใช่นะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะให้ดูดีๆกันซะก่อน นะครับ คือมันอาจจะใช่ก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันผมอยากประเด็นคืออยากให้แยกเป็น2ประเภทก็คือว่ามันมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็คือเนื้อเหล็กตีทบกับเนื้อเหล็กอุตสาหกรรม นะครับ แล้วก็ดาบที่ใช้งานจริงกับดาบที่เป็นดาบที่ระลึก โอเค ประเด็นอยู่แค่นี้นะครับ วันนี้ PK ก็มีเรื่องแค่นี้นะครับ เรื่องราวแค่นี้แหละมาเล่ากันฟังนะครับโอเคสวัสดีครับ